ฉันยอมแพ้แล้วปล่อยผมข้าไป นี่มันเจ้ากระต่ายน้อยเหรอ พี่ทำอะไรกูมนุษย์ นี่มันเป็นคุณเป็นหัวสมองนักกล้ามนะ สีม่วง สีน้ำเงินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ power พลัง จบ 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 จบ